โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เดิม ชื่อโรงเรียนประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่ที่บริเวณวัดกลาง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ได้ย้ายมาอยู่ที่บริเวณศาลากลางหลังเก่า ปัจจุบันคือที่ตั้งของสำนักงานอัยการจังหวัด และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้ย้ายไปอยู่ที่บริเวณสวนหม่อน ปัจจุบันคือพื้นที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งและวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ภาคประชาชน หก รายใหญ่ประกอบด้วย หลวงสถิตนฤมานการ นายถึกทางตรง นายน้อยเพ่งมั่น นายทองหนองบึง นายสวัสดิ์อ่วมศรี นายภูลป้องพิมาย และรายย่อยอีกหลายราย ได้บริจาคที่ดินให้เพื่อสร้างโรงเรียนประจำจังหวัดบุรีรัมย์แห่งใหม่ ได้พื้นที่รวม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไร่เศษ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้ย้ายมาเรียนที่พื้นที่แห่งใหม่ คือพื้นที่ปัจจุบันอย่างเป็นทางการ ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ทำการชลประทานจังหวัดบุรีรัมย์ และสถานีวิทยุวปท สองสิบ ขอใช้พื้นที่บางส่วนด้านทิศตะวันตก เป็นที่ตั้งสำนักงานชลประทาน และที่ตั้งสถานีวิทยุ ปี สองพันห้าร้อยสี่ เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ขอตัดถนนนิวาสผ่านพื้นที่โรงเรียนด้านทิศเหนือ และถนนหน้าวัดป่า ถนนอินจันนรงค์ด้านทิศตะวันตก พื้นที่โรงเรียนจึงถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่ง ที่ดินผืนใหญ่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนในปัจจุบัน เหลือพื้นที่อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไร่เศษ ส่วนที่สอง ที่ตั้งของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด และสมาคมศิษย์เก่า ส่วนที่สาม ที่ตั้งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ และส่วนที่สี่ ฝั่งทิศตะวันตกถนนอินจันนรงค์ ถูกเอกชนบุกรุกจับจองเป็นบางส่วน ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นักเรียนได้เดินขบวนเรียกร้องขอที่ดินส่วนของสำนักงานชลประทาน และสถานีวิทยุวปท สองสิบ คืน และได้กลับคืนมาทั้งหมด ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ขอใช้พื้นที่บริเวณวปท สองสิบ พร้อมทั้งอาคารและเสาส่งสัญญาณ เพื่อต่อต้านภัยคอมมิวนิสต์ โดยมีข้อตกลงว่าเป็นการยืมใช้ชั่วคราว เมื่อเสร็จภารกิจแล้วจะต้องส่งมอบผู้ใช้ประโยชน์เดิม คือโรงเรียน อีกหลายสิบปีต่อมา โรงเรียนเห็นว่าการต่อต้านภัยคอมมิวนิสต์ได้จบลงแล้ว จึงมีการทวงถามสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์จากที่ดินคืน กลับได้รับการปฏิเสธ และเป็นกรณีพิพาทเรื่อยมา ต่อจากนั้นมาเป็นระยะระยะ ได้มีการขอเข้าใช้ประโยชน์จากหลายหน่วยงาน แต่โรงเรียนไม่ยินยอม เพราะผิดจากเจตนารมณ์ของผู้บริจาค ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงพยาบาลบุรีรัมย์ขอใช้พื้นที่เพื่อสร้างศูนย์แพทย์ชุมชน แต่ก็ได้รับการคัดค้านจากคณะครูอาจารย์และศิษย์เก่า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงพยาบาลบุรีรัมย์ขอใช้พื้นที่บริเวณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อสร้างอาคารที่พักเจ้าหน้าที่ จึงได้เกิดเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โรงเรียนยังยืนหยัดที่จะพิทักษ์และรักษาไว้ ซึ่งที่ดินที่ได้จากการบริจาค อันมีเจตนารมณ์ที่ชัดเจนเฉพาะเจาะจงของผู้มีพระคุณ หากดวงวิญญาณของผู้บริจาคที่ดิน ผู้บริหาร คณะครูศิษย์เก่ารุ่นก่อนๆได้รับรู้ ท่านคงภาคภูมิใจที่ลูกหลานได้ร่วมกันพิทักษ์แผ่นดินผืนนี้ไว้ ด้วยจิตวิญญาณและหัวใจแห่งความกตัญญู